สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระวจนะฮีบรูบทที่ 11 นะครับข้อ 29 ถึง 30 ผมให้หัวข้อนี้ว่าทะเลแดงและกำแพงเยริโคนะครับในพระคำพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเพราะความเชื่อพวกอิสราเอลจึงเดินข้ามทะเลแดงเหมือนกับว่าเดินบนดินแห้งและเมื่อพวกอียิปต์ได้ลองเดินข้ามดูบ้างก็จมน้ำตายหมดเพราะความเชื่อเมื่อพวกอิสราเอลล้อมกำแพงเมืองเยริโคไว้ถึง7วันแล้วกำแพงเมืองก็พังลงทะเลแดงกับเยริโคต่างเป็นปัญหาหนักเป็นประการแรกๆของอิสราเอลปัญหาทะเลแดงคือปัญหาหนักของโมเสส การเข้าสู่เยริโคเป็นปัญหาหนักของโยชูวา ทั้งสองเหตุการณ์นี้สอนเราในมุมมองของความเชื่อเกี่ยวกับปัญหาที่เราไม่สามารถแก้ไข แต่เป็นสิ่งที่จะต้องทำแต่แก้ไม่ได้สองอย่างนี้เป็นปัญหาให้กับเรา แต่ว่าทั้งสองอย่างนั้นทำให้เราเข้าใจว่า 1. พระเจ้าทรงนำเราผ่านปัญหาได้ ตอนนี้ได้พูดถึงในข้อ 29 ว่าอิสราเอลเวลานั้นเขาเป็นเหมือนเด็กในฝ่ายวิญญาณ เพราะเขายังไม่โตในความเชื่อ เขาเต็มไปด้วยความสงสัยยังไม่ได้เห็นฤทธิ์อำนาจอะไรของพระเจ้ามากมาย นอกจากอัศจรรย์10ประการที่นั่น เขาเต็มไปด้วยความกลัวเมื่อเขาเห็นกองทัพของฟาโรห์ อิสราเอลบ่นต่อว่าโมเสสว่าหลุมฝังศพไม่มีแล้วต้องมาตายที่นี่ พวกเขาเองนั้นบอกว่าอยากจะรับใช้อียิปต์มากกว่าจะมาตายในถิ่นทุรกันดารนี้ พวกเขาเห็นอัศจรรย์แต่ไม่ได้ระลึกถึง พระเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ พวกเขามีเสาเมฆเสาไฟอยู่ด้วย แต่เขาก็ไม่มอง เขาไปมองที่กองทัพของฟาโรห์ ขอบคุณพระเจ้าครับ พระเจ้าไม่ได้ห้ามไม่ให้กลัวนะ แต่ความกลัวของเขานั้นส่งผลให้เขาเองนั้นเริ่มพูดไม่ถูกต้อง และแน่นอนว่าเมื่อพูดเช่นนั้นก็ทำให้เขาขาดความเชื่อ พระเจ้าไม่ต้องการคนขาดความเชื่อ แต่สภาพเป็นเด็กในฝ่ายวิญญาณก็จะขาดความเชื่อแบบนั้น พี่น้องที่รักครับ ดาวิดบอกว่าเมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ สำหรับเราทั้งหลายเมื่อเรายังเป็นเด็กในความเชื่อ เราผ่านความทุกข์ เราผ่านปัญหาเราอาจจะกลัว แต่ขอให้มั่นใจครับ ถ้าพระเจ้านำอิสราเอลผ่านทะเลแดงได้ พระเจ้าก็นำเราผ่านปัญหานั้นได้เช่นเดียวกัน เหมือนเดินบนดินแห้ง และพระเจ้าจะปกป้องเรา ศัตรูจะไม่สามารถจะทำหรือตามเรามาเมื่อเราเดินด้วยความเชื่อ นั่นคือประการที่1ครับ ประการที่2 นอกจากพระองค์นำเราผ่านปัญหา อันที่2 พระองค์นำเราพิชิตปัญหา ผ่านกับพิชิตไม่เหมือนกันนะครับ ผ่านปัญหาเราไม่ได้ต่อสู้อะไรเลย นะครับ แต่พิชิตปัญหามันคนละแบบกัน ตอนที่อิสราเอลเข้าเยริโค สภาพจิตวิญญาณแตกต่างกันแล้ว พวกเขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อ เริ่มเห็นอัศจรรย์ เริ่มมีความเชื่อแข็งแกร่งมากขึ้น และตอนนี้พระเจ้าให้พวกเขาพิชิตแตกต่างกัน ตอนนั้นเขาแค่เดินตามคำสั่งของพระเจ้าผ่านทะเลแดง แต่ตอนนี้พระคัมภีร์บอกให้เขาเดินล้อมอยู่7วัน วันที่1ถึงวันที่6 เดินวันละ1รอบห้ามส่งเสียงเลยนะครับ และวันที่7ให้เดิน7รอบและโห่ร้อง และเมื่อกำแพงพังลง พวกเขาทำยังไงครับ จะต้องตรงเข้าไปออกรบและชัยชนะจะเกิดขึ้น แต่นั่นเองเนี่ยนะครับ ท่ามกลางวิกฤตการณ์ทั้งสองรูปแบบ ทะเลแดงและกำแพงเยริโค ทะเลแดงเป็นภาพของการที่อิสราเอลยังเป็นเด็กในฝ่ายวิญญาณ เยริโคเป็นภาพที่อิสราเอลกำลังเป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้า อันแรกผ่านปัญหา อันที่สองพิชิตปัญหา แต่เราทั้งหลายเชื่อว่าถ้าเรามีความเชื่อไม่ว่าจะต้องผ่านปัญหาหรือพิชิตปัญหา เราสามารถทำได้โดยพระเจ้า อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า เพราะความเชื่อข้าหลายสามารถจะผ่านปัญหา และเพราะความเชื่อข้าหลายจะสามารถจะพิชิตปัญหาที่อยู่ตรงหน้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เสมอ โปรดให้ข้าหลายเติบโตและพิชิตกับปัญหาเหล่านั้น โดยพระคุณของพระองค์เสมอ อย่าให้ข้าหลายลืมว่าข้าหลายกระทำได้โดยพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ประทับอยู่ภายในข้าหลาย อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ใช่ก่อนครับ